สวัสดีครับทุกๆคน นี่ก็เป็นคลิปแรกของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปมูกัน ซึ่งวันนี้เราจะไปมูกันในกรุงเทพพื้นที่ใกล้เคียงของเราตรงนี้เองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะไปไหนกันบ้างนะครับ ที่แรกที่เรามานะครับ ทุกคนคือวัดระฆังนะครับ มาไหว้พระขอพรนะครับ เสริมสิริมงคลเพื่อให้ปังปังเหมือนดังเหมือนเสียงระฆังนะครับ ทุกคน หลังจากที่ไหว้พระเสร็จแล้วอย่าลืมนะครับ อย่าลืมเดินเที่ยวตลาดวังหลังนะครับ บอกเลยว่าของกินที่นี้อร่อยทั้งนั้นเลยครับทุกคนและราคาก็ไม่แพงครับ หลังจากที่เราเดินวังหลังเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาต่อกันที่สถานที่แห่งนี้เลยครับ ซึ่งวัดนี้นะครับนอกจากจะเป็นสถานที่ที่เราจะมากราบสักการะของสายมูแล้วนะครับ ยังเป็นสถานที่ที่ถ่ายรูปสวยมากเลยอีกหนึ่งที่นะครับ แต่ที่ขาดไปไม่ได้เลยของวัดนี้ สายมูจะรู้จักกันเป็นอย่างดีคือการลอดใต้แท่นของ สมเด็จพระยาตากนั่นเองนะครับ
ไม่มีคนเลยอ่ะ วันนี้เราอยู่ที่วัดอรุณนะคะ
ใช่แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ วัด อรุณนะครับ เรามาถึงแล้วนะครับ จุดที่เราอยากจะมาไหว้กัน
ใช่ค่ะก็คือ
ก็คือ
โบสถ์น้อยนะคะของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ใช่แล้วครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะนี่คือโบสถ์น้อยของสมเด็จ พระเจ้าตากสินมหาราชนั่นเองนะ นี่เราก็มาถึงแล้วนะครับ เรามา คือวันนี้เราตั้งใจมา ลอด พระแท่น ล้างอาถรรพ์ต้องลอดฝั่งไหนไปฝั่งไหนอะนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูเนาะ นี่คือวันนี้เราตั้งใจมาเสริมดวงเพื่อความปังของเรามากเลยเนาะ ซึ่งพระแท่นนี้สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2310 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอดกัน
พระเจ้ากรุงธนบุรีนั่นเองนะครับ
มึงไม่ปังนะ มึงไม่ปังนะ เพราะหัวกูปังไปรอบนึง
กูได้ยินเสียงป๊อก
และต่อมานะครับเรามาต่อกันที่ศาลหลักเมืองกันเลยนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ และนะครับเพื่อความมั่นคงของเรานะครับ เหล่านักมูทั้งหลายจะต้องพลาดไม่ได้เลยนะ และข้างๆพระหลักเมืองนะครับ เราก็จะเห็นหอเทพารักษ์นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยพระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระการชัยศรี เจ้าเขตคุป และเจ้าหอกลองนะครับ ซึ่งที่นี่บอกเลยว่าศักดิ์สิทธิ์มากเลยครับ ต่อมานะครับเราจะไปมูกันที่ศาลเจ้าพ่อพญาครุฑนะครับ ซึ่งอยู่ในซอยนะครับ เราเห็นเพื่อนๆชาว Facebook ของเราบางคนนะครับ มามูกันที่ศาลเจ้าพ่อพญาครุฑเราเลยจะลองตามมาดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ และตอนนี้ครับเราอยู่กันบริเวณเสาชิงช้านะครับ เราอยู่กันที่วัดสุทัศน์นะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไป ไหว้พระแม่ลักษมีและเทวสถานนะครับ เรามาไหว้พระกันที่วัดสุทัศน์กันก่อนนะครับ ต่อมาเรามามูกันที่พระแม่ลักษมีนะครับ ซึ่งอยู่ข้างวัดสุทัศน์นั่นเองครับ ถัดมาก็จะเป็นเทวสถานนะครับ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับวัดสุทัศน์นั่นเองนะครับ อยู่ตรงข้ามกับเสาชิงช้านะ ที่นี่นะครับเราจะมาไหว้พระพรหมนะครับ แล้วก็พระศิวลึงครับ แล้วก็พระพิฆเนศเลยนะครับ
เฮ้ยเขาไม่เปิดให้เข้าไปข้างใน
หลักๆของเราเลยนะครับ และสุดท้ายของวันนี้นะครับ เรามากันที่โลหะปราสาทนะครับ เรามาสักการะพระบรมสารีริกธาตุด้านบนโลหะปราสาทนั่นเองนะครับ ซึ่งอยู่ในวัดราชนัดดานั่นเองนะครับ วิวสวยเลยนะครับ ข้างบนนี้นะครับเหนือสิ่งอื่นใดนะครับ การมูของเรานะครับ จะประสบความสำเร็จได้นั้นมันก็อยู่ที่การกระทำของเรานะครับ
เราอยู่บนวัดโลหะปราสาทนะครับ
หากเราบนบานศาลกล่าวและขอเพียงอย่างเดียว แต่ไม่ลงมือกระทำความดี เราก็ไม่ได้รับผลดีตอบมานะครับ